สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากับหลายๆท่านหลายๆคำถามที่ส่งมาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนไปลงได้เลยไหมไม่ควรเกินเดือนไหนถึงจะไม่เสียสิทธิ์นะคะล้วนก็เป็นคำถามค่ะก็มีท่านหนึ่งค่ะท่านส่งวันเดือนปีเกิดมาท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่สิบแปดเกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าศูนย์เก้า การลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนปีไหนนะคะกับวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมา สิบแปด ตุลาคม สองห้าศูนย์เก้า ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะท่าน ลงทะเบียนในช่วงนั้นท่านจะอายุ ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณค่ะก็ ไม่ควรเกินไม่ควรเกินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาซึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ สิบแปด สิบแปด ตุลาคม สองห้าศูนย์เก้า ค่ะท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา สิบแปด ตุลาคม สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเราไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีที่ท่านนำไปลงทะเบียนผู้สูงอายุต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะจ๊ะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่สอบถามผอน้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอน้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนไหนปีไหนเป็นต้นไปค่ะก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาค่ะใต้คอมเมนต์ค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอน้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอน้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอน้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ